นี่ เฮ้ย
เราเห็นนะว่าเธอทำอะไรกับน้องของเธอ เธอเป็นเด็กไม่ดี เพราะฉะนั้นเราจะให้เธออยู่ใน list ของเด็กไม่ดี
ไม่นะ
Brianna.
สกายเลอร์ โอ๊ยอย่าสกายเลอร์ เฮ้ยสกายเลอร์นะชอบแกล้งพี่บีตลอดเลย อย่างนี้ต้องโดน ฮึม วิปครีม สกายเลอร์สกายเลอร์สกายเลอร์อยากกินบราวนี่ไหม
ครับพี่บี
สกายเลอร์อยากกินบราวนี่ไหม
อยากกินครับ
นี่ นี่ พี่บี อยากแกล้งพี่บีดีนักสมน้ำหน้า สะใจจริงๆเลยสกายเลอร์หน้าเละมีแต่วิปครีม เฮ้ย
Whoa! Brianna!
ซานต้า
Mm.
ซานต้ามาได้ไงเนี่ย
เราเห็นนะว่าเธอทำอะไรกับน้องของเธอ เธอเป็นเด็กไม่ดี เพราะฉะนั้นเราจะให้เธออยู่ใน list ของเด็กไม่ดี
ไม่นะ
ตอนนี้เจ้าอยู่ใน list ของเด็กไม่ดี เพราะฉะนั้นในวันคริสต์มาสเจ้าจะไม่ได้ของขวัญจากเรา
หนูขอโทษค่ะซานต้าหนูต้องทำยังไงถึงจะกลับมาอยู่ใน list เด็กดีได้อีกคะ
เจ้าจะต้องทำตัวให้เป็นเด็กดี ทำตัวให้มีประโยชน์ก่อนวันคริสต์มาสหนึ่งวัน และข้าจะให้เจ้ากลับมาอยู่ใน list เด็กดีอีกครั้ง เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะซานต้า
ดีมาก
ฮึมต้องทำตัวให้มีประโยชน์ก่อนวันคริสต์มาสหนึ่งวัน เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ พรุ่งนี้วันคริสต์มาสนี่ เฮ้ย จะทันไหมเนี่ย เฮ้ย ทำตัวเป็นเด็กดีเหรอ อืม อ๋อ รู้แล้ว ทำมาม่าให้หม่ามีกินดีกว่า อืม มาม่า อืม เฮ้ย เริ่มเบื่อแล้วอะ ไปเล่น TikTok ดีกว่า กินอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยไฟไหม้ โอ้ย โอ้ยโอ้ย ทำไม่สำเร็จ ไปทำอย่างอื่นต่อดีกว่า เฮ้ยทำยังไงดีนะ อืม ไม้เกะกะ อืม อ๋อรู้แล้ว เก็บไม้ดีกว่า อืม โอ้ไม้เยอะเลย อืม เอ้ย โอ้ย เหนื่อยจังเลย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ ต้นไม้ของพ่อพ่อ เฮ้ยให้เก็บหมดนี่คงไม่ไหวหรอก ไปดีกว่า
เกิดอะไรขึ้น
โอ้ เอ่อ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ Daddy
อ่าต้นไม้ล้มเหรอ ใครทำ
เอ่อ ไม่รู้ค่ะ Daddy แต่ว่าลมมันแรง อ่า ต้นไม้ก็เลยล้มค่ะ
อ่าลมเนี่ยนะ
เออเออ Daddy คะ
ครับ
มัน มันเริ่มหนาวแล้วค่ะเดี๋ยวหนูทำกาแฟให้
ใช่
Daddy ดื่มไหมคะ
อ่าดื่มได้ครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวหนูไปทำค่ะ
อืม <laughs> ขอบคุณครับ
อืม กาแฟทำยังไงนะ เอ่อ อันนี้ ใช่ไหม อ่ะ coffee อืม ปกติแล้ว Daddy จะใส่ประมาณสองช้อน แต่ว่าเราอยากทำพิเศษให้ Daddy เลย อืม ใส่เจ็ดช้อนดีกว่า หนึ่ง สอง แล้วก็เจ็ด อืม อืมเสร็จแล้ว Daddy ต้องชอบแน่ๆเลย นี่ค่ะ Daddy
โอ้ขอบคุณครับ อืม ผมชอบคาเฟ่
<laughs>
อ๋อ อ๋อคมมากมาก
อ๋อขม
<coughs>
ขมเหรอคะ
คมมากครับโอ้
อ๋อ อ๋อ รู้แล้ว หนูไม่ได้ใส่น้ำตาล
อ้อ
อ๋อเดี๋ยวหนูไปใส่ให้นะคะ
โอ้ขอบคุณครับ
อ่าน้ำตาล น้ำตาล น้ำตาลอ่ะนี่ไง น้ำตาล อ่าใส่เยอะๆเลย อ่า ใส่อีกดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขม นี่ค่ะ Daddy
โอ้ขอบคุณครับ
อืม
วันวันไหม
โอ้หวานมากค่ะ หนูใส่น้ำตาลเยอะมากเลยค่ะพิเศษให้
โอเค
Daddy ค่ะ
โอ้พิเศษโอเค
โอ้
โอ้ เค็มโอ้เค็มมาก โอ้ บนทะเล โอ้เค็ม
อ๋อ หนูคิดว่าหนูอาจจะใส่เกลือแทนน้ำตาลค่ะเออหนูขอโทษนะคะ Daddy
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะ
อ่า โอ้ เค็มมาก
อ๋อนี่ไง ช่วยแกมอมขุดดินดีกว่า เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ย เสร็จแล้ว โอ้ โอ้ยรถ Daddy โอ้ย โอ้ยปัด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 โอ้ยทำไมเยอะจังเลยเนี่ยโอ้ย โอ้ย รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ของ Daddy แพงมากโอ้ย Daddy จะโกรธหนูแน่ๆเลย
เดี๋ยวผมจะกลายเป็นซูเปอร์แมน จะจะได้ อ้าว เจ็บโอ้ยเจ็บขา เจ็บขา ช่วยด้วย
ทำยังไงดีเนี่ย
ช่วยด้วย
ฮะ เสียงอะไรอะ เฮ้ยนั่นเสียงสกายเลอร์นี่นา
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ยสกายเลอร์อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยนั่นไงเฮ้ย
ช่วยด้วย
สกายเลอร์เฮ้ยสกายเลอร์เป็นอะไรเนี่ย
ผมล้มครับ
เฮ้ยเจ็บไหมอะ
เจ็บครับ
มาเดี๋ยวพี่บีช่วย โอ้โอ้ย ระวังนะสกายเลอร์ เออสกายเลอร์เดินได้ไหมอะ
ไม่ได้ครับพี่
อ่ะเดี๋ยวพี่บีช่วยมา เออ เฮ้ย สกายเลอร์สกายเลอร์ อ่ะสกายเลอร์ นั่งลง สกายเลอร์เจ็บตรงไหนอ่ะ
เจ็บตรงนี้ครับ
โอ้ โอ้ย โอ้สกายเลอร์มีแผลด้วย สกายเลอร์รออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่บีทำแผลให้
โอเคครับพี่บี
อ่ะ เสร็จแล้ว
ขอบคุณครับพี่บี
ไม่เป็นไรครับสกายเลอร์แต่ว่าคราวหน้าต้องระวังนะ
โอเคครับพี่บี
อืม นี่ก็เหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะใกล้วันคริสต์มาสแล้วสงสัยปีนี้เราคงไม่ได้ของขวัญจากซานต้าแน่ๆเลย
โฮโฮโฮ
ซานต้า ซานตาคลอสมาได้ยังไงคะเนี่ย
โฮโฮโฮ เจ้าเป็นเด็กดี Brianna เจ้ากลับเนื้อกลับตัวพยายามทำความดี และเป็นพี่สาวที่ดี เพราะฉะนั้น เราจะให้เจ้ากลับมาอยู่ใน list ของเด็กดีอีกครั้ง โฮโฮโฮ
จริงเหรอคะซานต้าขอบคุณมากเลยค่ะ
เป็นเด็กดีแบบนี้ตลอดไปนะ โฮโฮโฮ Merry Christmas!
เย้